สวัสดีค่ะเพื่อนๆตอนนี้อาร์ตอยู่ที่ ร้านของโรตีที่ดังที่สุดใน YouTube และอินเทอร์เน็ตโซเชียลมีเดียนะตอนนี้นะคะเพื่อนๆจ๋า เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเข้าไปดูนะคะว่า มีเมนูอะไรขายบ้างนะจ๊ะเพื่อนจ๋าอาจจะไม่เข้าไปใกล้มากนะเพราะว่าตอนนี้คุณปุ๋ยเขากำลัง ไลฟ์อยู่สองอันนะคะน่าจะเป็นเฟซกับ YouTube อยู่นะคะเพื่อนจ๋า ยังไง เดี๋ยวแอดจะ ซูมเข้าไปนิดนึงนะคะแล้วก็จะถ่ายที่เป็นเมนู ที่ เป็นยอดนิยมนะคะเพื่อนจ๋าเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะเป็น เบื้องหลังการทำงานนะเพื่อนจ๋า ประมาณนี้ เดี๋ยว จ้ะ แต่เดี๋ยวแอดจะให้ดูนะว่าคุณปุ๋ยทำยังไงนะคะ นี่เนาะเดี๋ยวซูมให้ดูนิดนึงค่ะ ไม่ติดใช่ไหม <laughs> ไม่ติดทั้งสองอันใช่ไหม <laughs> นี่เลยนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า แอดสั่งไปสองนะจ๊ะเป็นแบบธรรมดาเนาะ กับอีกอันจะเป็น เอ่อ เป็นกล้วยกับ กับไข่เนาะจ้ะ
ธรรมดาสองแล้วก็ไข่หนึ่งอันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เนี่ยนะคะเพื่อนจ๋า
ใส่น้ำตาลด้วยไหมคะ
ใส่ไม่ใส่ค่ะน้ำตาลค่ะ
Thank you David for the support นะคะ Have a good day นะคะ David Thank you so much.